ครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กันใน Oxygen Not Included part ที่สอง ซึ่งลืมกดเริ่มเกมต่อไป ต่อจาก part ที่แล้วเราก็ได้มีสมาชิกใหม่ เขาเป็นใคร อ่า นี่ ซึ่งคนที่มาใหม่ก็มีสร้างอาหารอัดแทงอันนี้ของดี เพราะฉะนั้นมาเอาคนหลอก เราจะเอาเป็น เป็นใครดี เทอร์เนอร์ เทอร์เนอร์เก่งเรื่องงานจัดหาการวิจัย แต่ว่านอนกรนเสียงดัง แล้วก็ผายลมบ่อยครั้ง แปลว่าใช้อากาศเยอะ ฮะ อ๋อ ท้องอืดท้องเฟ้อ เขาเรียกไม่ได้ตั้งใจ ส่วนเมย์ ทนทานต่อการติดเชื้อ ความคิดสร้างสรรค์ งานตกแต่ง เราต้องการการขุดเจาะ คนนี้ดูจะมีประโยชน์มากสุด เพราะว่าเขาทำเป็นสามอย่าง สามอย่าง รีบไปอะไร บอกด้วย ก็คือ หายใจทิ้ง หายใจเพิ่ม หายใจเกิน Start with a tier สอง ก็ค่อนข้างดี เพราะฉะนั้นเราเอาแกนี่แหละ เปลี่ยนชื่อเป็น M Net ซึ่งก็เพื่อนผมตามเคยอ่ะ จัดไป ซึ่งตอนจากที่แล้วเราติดค้างอะไรไปบ้างนะ ติดค้างตรงนี้ไง ตรงเนี้ย ปลูก อะไรไม่รู้ปลูก ปลูกก่อนทำทีหลัง พืชต้นนี้ผลิตมีไรกินได้ อ่า ของดี ไม่รู้ว่ากินได้จริงเปล่าไม่รู้คีโมอ่ะ ซึ่งการวิจัยเมื่อจะเสร็จแล้วเพราะฉะนั้นวิจัยต่อไป เตรียมมื้ออาหารไฟฟ้า พึ่ง ซึ่ง พึ่งอะไรล่ะ เอาเป็นของเร็วก่อน เพราะรู้สึกว่ากลัวเล่นไปเรื่อยๆแล้วมันจะแบบว่า แบบว่าปิด แบบว่ามีโอกาสที่ไอ้พวกนี้มันจะแบบไม่ล้างมือทำความสกปรกใส่น้ำตรงเนี้ย เพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมสำหรับกรองน้ำไว้ เก็บกวาดกดเค ซึ่งห้องเก็บของก็เหมือนจะยังไม่เต็ม ซึ่งห้องนอนเราก็ว่าจะนอนได้อีก อย่างนี้ละกัน แล้วก็ขุด เอาแล้วพวกเองไม่มานอนที่นอนกันดีๆแล้ว อ่ะ ระบุไว้ ระบุไปแล้ว เอ็มเน็ต อ่า เมื่อจะมีคนไม่ได้นอนเต็นท์อัตราครับ โดนแย่งแล้วพี่น้อง ตรงนี้เก็บให้หมด อย่าให้เหลือ ระหว่างนี้ไม่มีอะไรทำก็ ข้าม อ่า เช้าแล้ว เช้าแล้วสิ่งที่เราต้องทำต่อไปก็คือ วิจัยเสร็จหรือยัง ยัง เอ้ย ลืมอีกแล้ว ขอโทษครับ ตรงนี้น้ำก็น่าจะคล่องดีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราขุดไปเอาน้ำเลยแล้วกัน แต่ว่าออกซิเจน อากาศค่อนข้างแย่นะข้างล่าง แล้วตรงนี้ก็ไม่ทำงานด้วย ทำยังไงให้ทำงาน ระดับเก้าไปดิ ใช้ไม่เป็น แล้วข้างนอกนี่อะไร การเติบโตเชิงหนัก การใช้ปุ๋ย หายใจไม่ได้ อ๋อ ต้องมีการหายใจ เอาเป็นตรงนี้แล้วกัน แล้วก็เชื่อมไฟด้วย เชื่อมไฟจากตรงนี้ มานี่ พยายามเก็บสายไฟแล้ว ตรงนี้มันจะมีเริ่มมีการผลิตเป็นช่วงๆ แต่ก็ยังไม่ค่อยพอ ว่าแต่เด็กใหม่ของเรามาเลยไม่ได้จัดลำดับความสำคัญ อยู่นี่ เอ็มเน็ต อะไรที่เป็นสีม่วงเราก็ติดไปเพราะเขาถนัดด้านนั้น นี่ม่วงป่าวะ การแพทย์เอาไว้นิดนึงละกัน การโจมตี เมื่อว่าบ้านของเราตอนนี้จะมีปัญหาเรื่องของ แก๊ส ใครไม่รู้จะพาร์ทที่แล้วมันไปเจาะไว้ ทำให้แก๊สเข้าบ้านแบบชิบหายไปวอดหมด อุ้ยชิบหาย ในพูดซ้ำทำไม อันนี้คืออะไร เครื่องสกัดออกซิเจนสนิม แปลงน้ำเป็นออกซิเจน แปลงสนิมเป็นออกซิเจน การกรอง กรองแก๊สชนิดเดียวกันออกจากอากาศและนำส่งเข้าท่อชนิดเฉพาะ ไม่รู้ มอบที่ปลดทุกข์ให้สำนักพันธุ์แพร่เชื้อโรคจำนวนน้อยมาก ไม่เห็นจะเข้าใจเลย การว่าจ้างอันนี้คืออะไร Crafting Station ลองคราฟไป เล่นมาตั้งนานแล้วเพิ่งปลดล็อกตัวคาบ น่าสนใจดีนี่ว่า อ่าน้องมิวกี้น้องสร้างเสร็จแล้วฉะนั้นก็ ก้าวไว้ ว่าเตียงนี้ห้องใครสตาร์ เอ็มเน็ตมิวกี้เจ อันนี้คืออะไร เอ๊ะมันจะมีดินถล่มมาทับแล้วทำไมไม่บอกล่ะ เจะพวกดูบีแข็งโง่ หายใจเริ่มดีเริ่มเจ๋งเริ่มเฟี้ยว แต่เราอยากให้ฐานเราสวยขนาดนั้นความสูง เพื่อไม่ให้เหตุการณ์เกิดเหตุการณ์แบบเมื่อกี้ อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้ ปิด แต่ตรงนี้อย่าเพิ่งสร้างตรงนี้ยกเลิกไปก่อนเพื่อให้อากาศจากตรงนี้มันลงมาให้หมด มังคุดเอ้ยมังมังรูด ที่เก็บไม่เพียงพอ ให้เก็บของกินไว้ให้หมดเลยไป นี่นี่นี่ อ่าทีนี้เราก็จะเก็บมังรูดเข้าไป ปลดล็อกแล้ว งั้นต่อไปเราก็ทำท่อคลองเร็วได้เพื่อนแต่ว่าแต่ว่า เราอยากให้น้ำเก็บเป็นที่เราต้องสร้างอ่างเก็บน้ำ ขนาดเบิ่มๆนะคือลือนะ เออ เออ ยกเลิก ยกเลิก ยกเลิกอ่าอ่างเก็บน้ำขนาดเบิ่มๆนะ คือลือนะแต่ว่ามันจะ ยังไม่เบิ่มพอเพียงขนาดเท่านี้ไป แล้วก็ดูไปแค่นี้มันจะเหยียบตรงบันไดได้ใช่ป่ะเพราะฉะนั้น นี่นี่ เพื่อให้มีทางเดิน นะครับเด็กดี ส่วนตรงนี้เราก็ขุดไปให้หมด มับ นี่ด้วยมับแล้วก็นี่ด้วยอ่าทีนี้เราก็มีอ่างเก็บน้ำขนาดเบิ่มเบิ่มนะ ลือนะ เหมือนอากาศหายใจข้างล่างจะยังไม่ค่อยพอ ตบมืออะไร มันมีอะไรน่าดีใจฮะ อ่า คิดออกละ งั้นเราก็วิจัยเรื่องการ นี่ แก๊ส เดี๋ยวเราจะดูดอากาศจากข้างนอกเข้ามาข้างในฐาน อากาศเริ่มดี บะหมี่เริ่มอร่อย เอาว่า เอ้ย แล้วพวกเอ็งลงไปทำอะไรในน้ำกันอะ ไม่รู้ผมจะสร้างอะไรที่มันยากเกินไป ว่าแต่ข้างล่างนี่อากาศค่อนข้างที่จะไม่ดีเลย เพราะฉะนั้นยังไม่ปลดล็อก อ่า นี่เครื่องดูดของเหลว เพราะฉะนั้นตรงนี้เราไม่ต้องไป ก็แย่แล้ว เราต้องขุดทางไปก่อน มับ แล้วตรงนี้ก็เป็นบันไดลงมา ให้สร้างเจ้าเครื่องดูดของเหลว ได้แหละ ตรงนี้ได้ อ่ะฮะ ซึ่งตรงนี้ก็จะดูดขึ้นไปใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นเราอยากให้ดูดขึ้นไป เพราะฉะนั้นเราก็ต่อท่อ เออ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  แอบแอบหน่อย แล้วก็มานี่ แล้วก็ปล่อยที่นี่ อ่า แน่ เรียนรู้ ลิงเรียนรู้ และยอมรับมัน แต่จะพวกลิงโง่หัว ตรงนี้สำคัญกว่า เอาเป็น ก่อสร้างเนี่ยต้องเป็นเก้าก่อนเลย ไม่งั้นผมไม่รู้ว่าถ้าเกิดมันขุดไปแล้วแบบน้ำมันร่วงลงไปมันจะสร้างทับหรือเปล่า มีคนใช้พวกดูบีแคนหนักมากครับ มันมีแบบชุดกันน้ำอะไรอย่างงี้ป่ะ ว่าแต่คนวิจัยทำไมคนวิจัยไปขุดล่ะครับ มาวิจัยไป ฮะเจ ทำไมถึงไปขุด บอกมา เชื้อโรคอะ เอ้ย มันมีคนมีเชื้อโรค มีคนไม่ล้างมือแล้วหนึ่ง นี่ เอ้ย เชื้อโรคเต็มท่าเลย ไอ้คุณเอ็มเน็ต มาไม่แล้วไม่รู้เหรอ ฮะ ไม่รู้เหรอ ฆ่าเชื้อให้หมดเลยนะ นี่เป็นคำสั่ง อ่า ถ้าพวกเองอยากสบายพวกเองต้องฉลาดคิดหน่อยนะพวกพวกดูบีแคน ถ้าพวกเองสร้างตรงนี้ใช่ไหมเองก็จะสามารถลงมาตรงนี้ได้ แล้วพอพวกเองลงจากทางนี้ได้ เองก็จะไม่ต้องดำน้ำมาตรงนี้ เข้าใจไหม ไอ ไอต่อ สตาร์ไลท์ ช่วยคิดอะไรที่มัน very good หน่อย เหมือนว่าห้องจะเล็ก เริ่มเล็ก ห้องเริ่มไม่พอ แต่วันนี้เรายังไม่สร้างการพวกแกแล้วกัน เพราะฉะนั้นคูณสองไป การฆ่าเชื้อก็ต้องเป็นลำดับเก้า อ่า เริ่มมาฆ่าเชื้อกันแล้ว ดีมากเด็กๆ คนฆ่าเชื้อ เอ้ย คนทำแบบให้ห้องน้ำ แฮปปี้ให้ห้องสกปรกเนี่ยคือเอง เพราะฉะนั้นเองต้องมาฆ่าเชื้อด้วยตัวเอง ส่วนมิกกี้เองก็สร้างไป เออ ตู้ทำน้ำเย็นโต๊ะครับ โต๊ะจ่ายยา หลุมไว้เอาไว้แวะแวะแวะวิจิตร เอ้ย เอ้ย ที่นี่เขาไม่มีใครมาเสียชีวงเสียชีวิตกันหรอก คือทุกคนอยู่ด้วยกันตลอดไป พวกเราอะ forever อะไรไม่รู้แต่ forever รู้ไว้ด้วย ปิด ทำไมปิดไม่ได้ล่ะ กดตรงนี้ก็ได้ เชื้อโรคหมดหรือยัง เชื้อโรคยังไม่หมด เฮ้ย นี่ นี่ฆ่าเชื้อให้หมดด้วย ใคร ใครสกปรก ไอ้มิวกี้ นี่ ไม่ต้องนอนเลย ในฐานะที่เป็นตัวแทนของผมอ่ะ จะมาสกปรกอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ย เออ แล้วค่อยกลับไปนอน คนอื่นเขานอนกันเต็มอิ่มละ ดีมาก เด็กน้อย คูณสามไป อ่า ทำเสร็จปุ๊บกินปั๊บนี่แหละ สุดยอดสัตว์ที่ไหน อันนี้กำลังผลิตอยู่นี่มาโทษที ตูนตู้เก็บของ ตู้เก็บของ ไอ้นี่คืออะไร ไม่ใช่ อันนี้คือ เจ อันนี้คือถ่านหิน ทราย ทำไมมันจะเก็บไปไม่หมด ช่วยบอกเหตุผล เพราะไม่ได้สร้างเก็บยังไงล่ะ อันนี้คืออะไร ทักษะของเผ่าพันธุ์อ่ามีคน level up หนึ่งอัตราใหม่สี่เลยนี่หว่า ฉะนั้นเราก็วิจัยสิ่งที่แกถนัดกันไป หน้างานขุดอันนี้ข้ามได้เลย เพราะฉะนั้นไปเลย งานก่อสร้าง มิวกี้การก่อสร้างอ่ะไป J J ในการวิจัย เพราะฉะนั้นวิจัยไป อ่ะเชื่อมไฟฟ้า ไฟฟ้าตอนนี้ก็เหมือนจะเริ่มไม่พอ ผมอยากได้ห้องข้างบน เพราะฉะนั้น อันนี้ย้ายได้ไหม เหมือนจะไม่ได้ คิดออกแล้ว เพราะฉะนั้นเราขุดข้างบน เราจะทำเป็นทาง ทางจากข้างบน เดินมาที่ตรงนี้ เราจะสร้างเป็นห้อง น่าจะยากห้องเป็นห้องขนาดเท่านี้ อยากได้เป็นห้องผลิตไฟฟ้าขนาดใหญ่อะส่วนตรงนี้ก็ยังไม่เสร็จ ถามว่าทำไม อ๋อ การก่อสร้างเข้าถึงไม่ได้ ขอโทษครับพี่ ผมยังไม่ทำอีกแล้ว แล้วรุ่นนี้สร้างไม่หยุดอะ สร้างสร้างไม่หยุดอะ มายังไงได้ปะ ได้บ้าง อย่างนี้ได้ไหม อย่างนี้แล้วกัน ว่ายอะไรก็แค่น ขอโทษทีครับ อ่า และการวิจัยเสร็จรัวๆแล้วรุ่นนี้เขาวิจัยไม่หยุดอะ มื้ออาหาร อ่า ระหว่างนี้เราก็อากาศเป็นยังไงบ้าง อากาศกำลังจัดได้ว่าดี เพราะผมจะวิจัยเรื่องการพ่ายอากาศ ฮะ นั่นแหละ สักอย่าง เพราะฉะนั้นเรานี่ไง ตรงนี้ไงโลหะ เอาให้หมด อย่าให้เหลือ แล้วก็ทำทางขึ้นให้พวกเขาด้วย ความจำดีเลิศประเสริฐศรีเหลือเกิน ทุกครั้งที่เพลินเนี่ย ต้องเลื่อนห้าตลอด เลงซ่องนอกไปทำตรงนั้นช่วยกันสร้างอะแล้วทำไมพวกเองไม่ มาตรงนี้ เอาอันนี้ตวงตีงนี่ อันนี้น้องตวงตีงผีนี่ อ๋อน้องน้องเมานี่ น้องไหวบ่ น้องน่าจะบ่ไหวแล้ว คนกูคนไหนนี่ กูคนที่ไหน เปียกโชค เปียกโชค ใครคือโชค ขี่พิมพ์เขียวสักแผ่น ของยังชีพไข่ลูกพับ ตอนนี้เราขาดคนทำอะไรวะ เครื่องจักรกล ก่อสร้าง ยาและการแพทย์ฝีมือการทำอาหาร การเลี้ยงสัตว์ลดลง การก่อสร้างลดลง คิดว่าตอนนี้ จะพอหรือยัง การทำงานค่อนข้างช้า อาหารก็มี เอาไป ไปสักคน นี่เครื่องจักรกล เองไม่ได้ชื่อ เอฟ เองต้องชื่อว่าจ๊ะ ถึงแม้จ๊ะจะไม่ได้เก่งเรื่องจักรกล ใครเนี่ยตี้เราที่เก่งเรื่องจักรกล ใคร ใครจักรกล เอาเป็นจ๊ะแล้วกัน นี่ เพื่อนมาทีละคนทีละคน อ่า มาถึงก็นอนพื้นเลย เก่งมาก สวย น้ำเสียเริ่มมา อ่า คิดออกละ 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 เราต้องทำที่ไว้จัดเก็บน้ำเสียด้วย แต่ที่จัดเก็บน้ำเสียน่ะ ผมจะบอกว่า ไว้เจอกันคลิปหน้า ละกัน เพื่อวันนี้ เราก็ทำเท่านี้ไปก่อน อุ้ย ของกินมาแล้ว มิวไลท์ ไว้คลิปหน้าเราจะมาทำอะไรกันต่อ ก็เข้ามาดูเองดิ ไม่บอกหรอก วาย